จากทางไทยเบฟนะครับในชื่อตอนที่ชื่อว่ารางวัล CEO Award ครับโครงการศิลปกรรมศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ สิบสอง ครับไปรับชมครับ
เชิญค่ะ
ชื่อด้วยมือเราเพราะว่ามือเราเนี่ยที่ไม่ใช่แค่เราคนเดียวแต่ว่าเป็นเราทุกคนมันสำคัญมากเพราะว่ามือเรามันสามารถทั้งสร้างได้แล้วก็ทำลายโลกของเราได้เช่นกันค่ะ
ศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ สิบสอง รักโลก Cherish the World
โครงการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ สิบสอง ได้รับรางวัล CEO Award ค่ะ แรงบันดาลใจในการทำชิ้นงานนี้ก็อยากจะถ่ายทอดความสวยงามของโลกใบนี้ทั้งท้องทะเลแล้วก็ผืนป่าที่มันอุดมสมบูรณ์ออกมา ด้วยมือเราก็เป็นศิลปะสื่อผสมค่ะ โดยที่ได้ใช้วัสดุหลากหลายชนิดผสมกันในหนึ่งชิ้นงาน รูปทรงของโครงกระดูกที่เป็นต้นไม้ด้านในเป็นบ้านเมืองค่ะ โลกของเราที่มันคอยค้ำจุนแล้วก็ช่วยดูแลมนุษย์ เลือกใส่หลายอย่างทั้งแบบว่าปลาชนิดต่างๆ เช่นแบบว่าปลาวาฬ ปลาฉลาม แล้วก็ปะการังหลากหลายสีค่ะ แล้วก็ในป่าก็ใส่พวกสัตว์ต่างๆ เช่นเสือช้างหรือว่านกชนิดต่างๆค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้งานของหนูได้ออกไปแสดงในแบบหอศิลป์ แล้วก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจที่จะไปทำชิ้นงานอื่นๆต่อค่ะ ขอบคุณไทยเบฟที่จัดโครงการศิลปกรรมช้างเผือกมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ให้หลายๆคนได้มาลองส่งผลงานเข้าร่วมประกวดแบบได้ถ่ายทอดแนวงานของตัวเองไม่จำกัดอายุก็เป็นเวทีที่ดีมากๆเลยค่ะ
ไทยเบฟร่วมสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทย เพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน